I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เอเย่นต์ชื่อดังนะครับเชื่อฟิออเรนติน่าจะไม่ยอมขายอัมราบักให้กับหงส์แดงในเดือนมกราคมนี้ ฟูริโอ วาลกัตเรจีนะครับเอเย่นต์ชื่อดังชาวอิตาลีเชื่อว่าฟิออเรนติน่าจะไม่ยอมขายโซฟิยานอัมราบักกองกลางตัวเก่งทีมชาติโมร็อกโกให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ กองกลางตัวรับทีมชาติโมร็อกโกเจ้าของเสื้อหมายเลข 4ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกบอลโลกรอบสุดท้ายที่ล่าสุดนะครับช่วยให้ทีมชาติของเขาผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จด้วยการล้มสเปนหนึ่งในทีมเต็งในศึกฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายหลังจากเอาชนะทีมชาติเบลเยียมจากรอบหนึ่งกลุ่ม ตอนนี้อิลสคอเรียเดลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีตีข่าวมาติดต่อกันนะครับว่าอัมราบัตก็ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลเองก็ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวดาวเตะรายนี้ในการเสริมทัพเดือนมกราคมนี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับมุมมองของเวลกัสเรจีเชื่อว่าท้ายที่สุดฟิออเรนติน่าจะตอบปฏิเสธการขายดาวเตะที่มีสัญญาอยู่ถึงปี 2024 เขาต้องรอไปก่อนสำหรับการย้ายทีมเขามีประโยชน์กับทีมมากๆและยังเล่นได้ดีอีกด้วยเอเย่นต์ชื่อดังวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของอัมราบักผมคิดว่าท่านประธานริคาโด กอมิโซจะเก็บเขาไว้ในเดือนมิถุนายนนี้ค่าตัวของเขาอาจจะพุ่งสูงขึ้นถึง 50 ล้านยูโรตอนนี้ผมจะเก็บเขาไว้ก่อนพวกเขาฟิออเรนติน่าไม่ต้องการเงินแต่พวกเขาต้องการชัยชนะ มีหงส์ด้วยไหมเอเย่นต์ชื่อดังนะครับของอัมราบัก บอกว่ามีหลายสโมสรโทรหาช่วงนี้โดยเฉพาะลิเวอร์พูล เอเย่นต์ของโซฟิยานอัมราบักยอมรับในช่วงนี้มีหลายสโมสรที่โทรหาเขาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับกองกลางดีกรีทีมชาติโมร็อกโก แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าหนึ่งในนั้นเป็นสโมสรลิเวอร์พูล อัมราบักนะครับที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับฟิออเรนติน่ากำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในศึกบอลโลกกับทีมชาติโมร็อกโกจนทำให้หลายทีมตกเป็นข่าวสนใจโดยในนั้นก็คือลิเวอร์พูลที่อยากได้ตัวกองกลางคนใหม่มาเสริมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโมเมดซูนุสนะครับเอเย่นต์ชื่อดังของกองกลางตัวรับในวัย 26 ปีกล่าวว่าผมสามารถยืนยันได้ว่าผมได้รับสายมากมายเหลือเกินจากหลายสโมสรเกี่ยวกับโซฟิยานทั้งโลกเห็นแล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์แมตช์ฟุตบอลโลกโซฟิยานกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้เขาเป็นมืออาชีพระดับท็อปเขาโฟกัสอยู่กับการช่วยโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลกเท่านั้นและยังไม่ได้สนใจเรื่องอื่นในเวลานี้ ยักษ์เด่นชอบเอเดชอนมากกว่าพ่อหมีชี้ยังพลาดให้เห็นอยู่เสมอ ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับตำนานนายประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชอบการเล่นของเอเดชอนโมเรสมากกว่าอลิชอนเบเกอร์โดยชอบสไตล์การเล่นด้วยเท้าของอลิชอนโมเรสที่ดีมากกว่านะครับ โดยเขามองว่าจอมหนึ่งจากลิเวอร์พูลแม้จะเป็นนายประตูที่ดีแต่ก็ยังคงแสดงเห็นถึงข้อผิดพลาดให้เห็นและกังวลอยู่เสมออลิชอนเบเกอร์ได้รับความไว้วางใจจากติเต้นะครับให้เป็นนายประตูเบอร์หนึ่งของทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครั้งนี้อย่างไรก็ตามในมุมมองของยักษ์เด่นปีเตอร์ชไมเคิลแล้วเขามองว่าอลิชอนเบเกอร์ยังมีข้อผิดพลาด มากมายให้เห็นอยู่เสมอขณะที่เอเดชอนกลับมีสไตล์การเล่นที่ทำให้เขาประทับใจมากกว่าอลิชอนเบเกอร์ ผมชอบแนวทางที่เอเดชอนเล่นผมชอบแนวทางสไตล์การเล่นของเขาผมชอบการเล่นด้วยเท้าของเขาเขาทำได้ดีผมชอบเลยละเมื่อมีผู้คนพูดถึงเขาว่าใช่ในการใช้เท้าของอลิชอนเบเกอร์ ปีเตอร์ชไมเคิลแสดงความคิดเห็นเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีมากเขาเซฟสำคัญสำคัญได้เขาเซฟดีจริงๆเขาก็เข้ากับแมนเชสเตอร์ได้ดีมากๆแต่กับทีมชาติบราซิลผมไม่รู้ว่าเขาได้ดีกับทีมชาติแค่ไหน ผมคิดว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นคุณคงเลือกให้เข้ากับทีมจากแนวทางที่คุณเล่นถ้าคุณสามารถจิ้มไปที่อลิชอนเบเกอร์ทุกอย่างที่เขามีก็คือการเป็นประตูแบบดั้งเดิม เขาเซฟได้ดีทำได้ดีในสถานการณ์1 ต่อ 1การตัดลูกเปิดเขาทำได้ดีมากแต่เขายังมีความผิดพลาดให้เห็นเสมอมันก็เหมือนกับเขาประมาทเกินไปนะในเวลาที่เขาได้บอลมีบางอย่างที่คุณกังวลเล็กน้อยเสมอเลยเมื่อเขาได้บอลซึ่งผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นกับคนอื่นนะ หงส์ผมเป็นทีมเต็งนะครับที่จะเข้าวินคว้าตัวอัมราบัก ลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะเข้าวินคว้าตัวโซฟิยานอัมราบักกองกลางดีกรีทีมชาติโมร็อกโกแม้ว่าฟิออเรนติน่ายืนยันว่าจะไม่ขายก็ตามนะครับเขาช่วยให้ชาติจากแอฟริกาเหนือก็ถึงรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังเอาชนะทีมชาติสเปนด้วยการดวลจุดโทษดาวเตะในวัย 26 ปีโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มและเอเย่นต์ของเขาก็ยอมรับว่า ได้รับสายโทรศัพท์เยอะมากจากบรรดาทีมที่ติดต่อเข้ามาหาผู้เล่นรายนี้ตามรายงานจากฟุตแมกกาโตสื่อในฝรั่งเศสเปิดเผยว่าอัมราบักสนใจย้ายทีมไปสู่พรีเมียร์ลีกเป็นพิเศษโดยเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เป็นทีมเต็งจ๋าที่จะคว้าตัวเขาพวกเขาได้ดำเนินการบางอย่างแล้วก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้นที่กาตาร์โดยมีคำแนะนำว่ามีคนติดต่อให้เข้าไปพบกับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลสเปอร์ของอันโตนิโอ คอนเต้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ากำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอัมราบักเกิดและเติบโตในฮอลแลนด์โดยเริ่มต้นจากอะคาเดมี่ของอูเทคก่อนจะเล่นให้กับเฟเยนูร์ดและคลับบรูกก่อนย้ายไปกาโชเซียอิตาลีกับเวโรนาในปี 2009 เขาถูกขายให้กับฟิออเรนติน่าในราคา 19.5 ล้านยูโรเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 โดยณตอนนั้นก็ปล่อยกลับไปเล่นในถิ่นเบโตโกกี้ด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือน ราคาของเขาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่วิโอลาก็ยังคงต้องการรั้งตัวเขาไว้กับทีมต่อไปโดยไม่มีความตั้งใจที่จะขายอัมราบักในตลาดเดือนมกราคมนี้
Head is heavy, let me lay it down. Into your lap I will love.
เทนเฮนโดเร่งกล่อมลิเวอร์พูลหน่อยหลังเป็นเต็ง2คว้าจูดเบลลิงแฮม2เอเย่นต้องเร่งแล้วร้านภูเมืองมุนีนะครับยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง2ที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมมาเสริมทัพเป็นรองคู่แข่งพรีเมียร์ลีกอีกทีมหนึ่งหลังนักเตะกำลังเนื้อหอมสุดๆสกายเบตนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกให้แมนเชสเตอร์เป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพในปีหน้าโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่3-1 ทั้ง1จ่าย3ไม่รวมทุนขณะที่เบลลิงแฮมในวัย 19 ปีทำงานอย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติอังกฤษการจะมีโปรแกรมเจอกับฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ในวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมนี้ ก่อนหน้านี้สกายสปอร์ตเยอรมันสื่อกีฬาเมืองเบียร์รายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลจ้างสโมสรอยู่หน้าคว้าตัวเบลลิงแฮมแม้คงต้องเจอกับคู่แข่งหลายทีมในยุโรปก็ตามนะครับขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังมองในแง่ดีนะครับว่าเทนและ จอร์แดนเฮนเดอร์สันสองนักเตะหงแดงจะช่วยเกลี้ยกล่อมให้จูดเบลลิงแฮมย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลซึ่งดูแลกันอย่างหนักและเป็นอย่างดีในนามทีมชาติอังกฤษนะครับ ต้องลุ้นกันนะฮะโอ้โห โอกาสมาทันทีรามอสเปิดใจกรณีนูนเยสย้ายซบลิเวอร์พูล เปิดทางแจ้งเกิด กอนซาโล รามอสนะครับก็หน้าฟอร์มร้อนแรงของทีมชาติโปรตุเกสเปิดใจกรณีดาร์วินนูเยสนะครับ ย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นกับลิเวอร์พูลเป็นการเปิดทางให้ตนก้าวมาเป็นตัวหลักในแนวรุกของเหยี่ยวลิสบอน หัวหอกดาวรุ่งในวัย 21 ปีเพิ่งจะสร้างความฮือฮาด้วยการกดแฮตทริกช่วยทัพทีมชาติโปรตุเกส ให้ไล่ต้อนสวิตเซอร์แลนด์ไปถึง 6-1 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2012 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักเตะกลายเป็นผู้เล่นเนื้อหอมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าและมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอให้กับเบนฟิก้าปล่อยตัวรามอสสวมชุดปีศาจแดง หากนักเตะเลือกย้ายมาเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนั้นจะทำให้เขาเดินทางตามรอยเท้าของดาร์วินนูเยสอดีตหัวหอกดาวรุกสมัยที่อยู่กับเบนฟิก้าซึ่งย้ายมาเล่นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์รามอสเปิดใจเกี่ยวกับความชื่นชอบในการเล่นร่วมกับนูนเยสและประโยชน์ที่เขาได้รับเมื่อหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยย้ายออกไปตำแหน่งที่ผมชื่นชอบและเล่นดีที่สุดก็คือตำแหน่งตัวรุกกองหน้านั่นแหละ แต่เมื่อปีที่ผ่านมาผมถูกขอให้เล่นเป็นตัวสนับสนุนกองหน้าของเราซึ่งก็คือดาวินผมก็ชื่นชอบที่จะเล่นแบบนั้นด้วยดาวินย้ายออกไปทำให้ตำแหน่งว่างลงสำหรับผม หรือใครก็ตามที่สามารถเล่นได้มันคงแปลกถ้าผมพูดว่าไม่อยากจะเล่นตำแหน่งนี้ดาวินยิงไปราวๆ35 ประตูหรืออะไรประมาณนั้นมันยอดเยี่ยมมากที่ตอนนี้ผมมีโอกาสได้เล่นในบทบาทที่ผมอยากจะเล่นมากๆก็น่าฟอร์มร้อนแรงกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ